ไปบาดนี่ เฮ็ด ยับ คน ไป สวัสดีทุกคนตอนนี้คิดพะเลาะอยู่ที่ วังแทงคำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่ง อ่าบรรยากาศการแข่งเรือเนาะทุกคนเนาะ อยู่ที่วังแทงคำเมืองวีระบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะ และสำหรับ มื้อนี้ก็เป็น อ่ามือ ที่ออกพรรษาเนาะทุกคนเนาะ แต่หลังจากที่ ตักบาตรยานำแล้วเนาะจะมีการแข่งเรืออยู่ที่วังแทงคำเมืองวีระบุรีเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้สิพา ทุกคน พ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งเนาะ เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าบรรยากาศสิเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศอยู่ที่วังแทง นี้จะมารู้ว่าทีมใดกับทีมใดเนาะทุกคนเนาะ
ไทเกอร์คิงจึงอันนั้น เพชรเพชรเพลินไว้ ไทเกอร์คิงจะชื่อไว้
นี่รู้ว่าเบื้องวังจะแม่นทีมใดกับทีมใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮ็ดเองก็หากมาเนาะทุกคนเนาะ เบื้องวังกับเบื้องฟังเนาะ
ถอยมาสองสามถอยมาสอง ถอยมาสองมันเรือไปออกมันกลายฟองแล้ว เออคอยเล่นคอยกินพี่น้องเว้ยเออ เออขอผักขอแป้งขึ้นเก่า
ตอนนี้กำลังเตรียมเนาะทุกคน <coughs>
ที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาประเภทสองสีพาย
เสือแดงจะรู้ว่าจะเตรียมในอยู่เบื้องวังเนาะทุกคน
มีสีสันในงานบุญออกพรรษา
ไปแล้วทุกคน ไป ไปแล้ว เฮ็ด ยับ ไปแล้ว ซูซี
ออกมาจาก ชุดบอลในทีเรียบร้อยตอนนี้หัวเรือกำลังตีเสมอกันยังไม่มีใครมีใครได้เปรียบเสียเปรียบตอนนี้ผู้กี้สูสีอาจารย์สามทีเอ้ย
เพชรลินนี่แหลงจะไว้แหลงจะพึ่งแต่ว่าไทเกอร์คิงเนี่ยยังสีขาวสลับดำอยู่ขึ้นกันมาตีแห้งแสงดีตีแห้งแสงดีว่าจะเป็นเพชรไพลินหรือจะเป็นทั้งไทเกอร์คิงขึ้นกันมาตีคู่กันมาหัวเรือเออยังหักยังไประวังสองแหลงสองเอาว่าจะเป็นไทเกอร์คิงหรือจะเป็นเพชรไพลินขึ้นกันมาขึ้นกันมาขึ้นขึ้นมา
หัวจะได้หัวที่ดีที่มาเลยที่มาเลยหัวจะได้หัวไปลินเพชรไพลินตอนนี้ไทเกอร์คิง
ไทเกอร์คิงกับเพชรไพลินทุกคน
ไพลินเข้าเส้นชัย
เอาไป
ทุกไปเป็นไทยสัญญาไทยครับ
อันนั้นสินชัย
สัญญาณมาว่าผู้ใดเขาบอล
ระวังไทเกอร์คิง
พบกับทาง
ระหว่างไทเกอร์คิงกับเพชรไพลินเนาะ
ไทยเอ้ย
อ้าว
ยังเบิ่งบ่ออกเลยเด้อ
นี่คือ
เพชรไพลิน
วังแทงคำเนาะอยู่ที่เมืองวิระบุรีทุกคน เนาะ
เพชรไพลิน
การออมเหาะเนาะทุกคน
เอาลองสัญญาณจากคณะกรรมการมาแล้วอาจารย์สวัสดี
วังกว้างเติบเลยทุกคนเนาะ กว้างเติบวัง
แสดงความดีใจในเรือ
เพิ่นจะปรับปรุงใหม่เนาะปรับปรุงหนองก็เลย การแข่งเรือ ลองเมืองหลังจากที่ปรับปรุงหนองใหม่เนาะ อยู่ในเมืองเลยเนาะ
เดียวที่เท่าเจ็ด
อยู่ใจกลางของเมืองวิระบุรีเนาะ
ซี เอส พบกับหลักการศึกษาธิการกีฬาเมือง เดียวที่เท่าเจ็ด วี เอส เอส
เดี๋ยวต่อไป เนาะรอบต่อไป วี เอส ซี เอส กับ พบกับห้องการศึกษาเมืองเนาะ นี่จะแม่นห้องการศึกษาเมืองอยู่เมืองวังเนาะ วี เอส ซี เอส จะอยู่เมืองฝั่งเนาะทุกคนเนาะ
ศึกษาเมือง อ้าว มาลงเรือ
อาจารย์ได้
อ้าว
บริษัท พี เอส ซี เอส เนี่ยกันมาชนะรอบนี้
โดย
อาชีพโฆษกผู้ละไหว ท่านดาวทะเลประธานดาวนี่
ระหว่าง วี เอส กับ วี เอส ซี เอส กับ ห้องการศึกษา การ ห้องการศึกษาการจะอยู่เมืองวังเนาะทุกคน
ฟังบัง
เจ้า
ศึกษาเมือง
ศึกษาเมืองอยู่เมืองวัง
วัง
อ้าว
ผู้เป็นกำลังของไทยสีไทยมาจากนอก
ขอบพระคุณกันมาในเที่ยวนี้ เอา ระวังศึกษาเมืองพบกับทาง
รอดผ่านจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากจุดไฟ ให้สัญญาณไฟลำดับที่เจ็ด
โดย
จะเป็น บี เอส ซี เอส จะเป็นเรื่องศึกษาเมือง
ออกมาอยู่ใน
ไอ้
ออก ออกออกออก
เฮ็ด
ออกมาเลย
เอาห้องการศึกษา สงสัยห้องการศึกษาจะออกโต ดีกว่า วี เอส ซี เอส เนาะอยู่เมืองฝั่งเนาะ ศึกษาเมืองอยู่วังวังเนาะ ไปแล้ว
หัวเรือสมัคร
ยับ
เอา วี เอส ซี
โอ้ไปเสียดาย
ศึกษาเมืองจะเป็นนัก วี เอส ซี เอส ขึ้นมาขึ้นมาแต่ว่าศึกษาเมืองดีเลยยังดี
ศึกษาเมืองเสียได้บ่ เนาะ
ขึ้นมาขึ้นมาศึกษาเมืองศึกษาเมือง
วี เอส ซี เอส เฮ้ยมาตีคู่มาตีคู่มาศึกษาเมืองนี้ศึกษาเมืองนี้
เอาให้การเกียร์ไปเนาะ
ศึกษาเมือง
เดียวที่สิบแปด
ศึกษาเมือง
พีแค่เจริญพบกับ ห้าห้าแห่ง
อันนี้ไงได้จัดได้
เจ้า
เรียกว่าตัดสินด้วยสายหูสายตาของคนผู้ทรงผู้เสีย
โดย
บริษัท พี เอส ซี เอส กับศึกษาเมือง
โดย
ถือว่าเป็น
วี เอส ซี เอส กับศึกษาเมืองเนาะเพราะมันไกลเนาะทุกคน
สับคนเบิ่งอีก
เราจะบ่สามารถจะ
เดี๋ยวนี้ตัดสินด้วยสายตาแล้ว
แนมด้วยตาเปล่าได้เนาะทุกคนเพราะมันไกลเกินเนาะทุกคนเนาะ
โดยอ่า
แม่นประจักษ์
แอดอยู่อยู่ฝั่งเบื้องเบื้องฝั่งนี้เนาะทุกคน
ถือว่าแสดงความดีใจเรือ
เพราะมันไกลเลยทุกคน
สสเมือง
เนาะ
สร้างเรือ โอ้ยคือมา
นี่นี่จะเป็นจุดปล่อยเนาะทุกคนจุดปล่อยเรือเนาะ
แห้งโอ้บริษัท พีเอส
นี่
ซี เอส มา
นี่เป็นจุดปล่อยเรือเนาะทุกคน
พี เอส ซี เอส เนี่ยตัดกำลังมันหลายเมื่อคืนนี่ของยาจัดเลย
มวลชนจะบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเพราะว่า อันนี้ก็เฮ็ด
ถ้าเข้าสู่ในเที่ยวที่สองแปด
ตามเมืองสิแบบ มันแบบบ่กระทันหันนะนะทุกคนเนาะ
มาลา
จะบ่ได้
ทีเคเจริญ
เที่ยวที่แปด
บ่ได้จัดใหญ่เนาะตามเมืองบ่ได้จัดใหญ่เพราะว่าเรือก็เป็นเรือขนาดน้อยเนาะสองสี่พายเนาะทุกคนเนาะ
ให้นำลูกเรือลงสู่
อ๋อ
เป็นสองสี่
ทางการ
พีเคเจริญ
พายเนาะ
ระวังเชิญระวังบริษัททีเคเจริญ
เจ้าอาจารย์สำหรับทีเคเจริญนี่
เรือขนาดน้อย
ก็จะเป็นต้องชนะเลิศ
เจ้า
ชนะล่องนี่อักเสียมาแล้ว
ผู้ละใบบ่ผู้ละใบสองใบ
เออ
ตอนนี้
ใบสีเขียว
เออเป็นสองใบ
อ๋อมือ
อากาศร้อนขนาดทุกคน
แต่ว่าให้ชนะล่องนี่ก็ไหน
หน่อย
เออเนาะมีเกมกีฬาพี่น้องเลยมีได้มีเสียในกันเดียว
ชนะ
เออมีใครก็มี
เฮ้ย ตอนนี้มันต้องขึ้นกับสีไพ่
แบ่งคนว่า
แม่
มีลูกเอ๋ยบ่มีผู้เฒ่า
แต่ว่าแน่นอนประธานเพิ่นบอกว่าแต่เจตี้มันจะให้แล้ว
ก็บอกแม่พี่น้อง เอา มาเล่นเปิดกินทุกบ้านเฮา
ข้างในเด้อข้างในเด้อ
เอามาทันทันกันเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นกำลังใจให้เกือบทุกลำ
<laughs> เอาคักๆได้
อ้อที่สแปดทีเคเจริญ
เจ้า เดี๋ยวว่าเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้เนาะ
เออพบกับภาคข้าใจครับนี่
ถือว่าในห้องนี้นี่ก็ยังแต่สามเดียว
เออ
เจ้า
อ่าจะเข้าห้องแปดแล้วแต่หน้า
โดยอ่า
สำหรับเที่ยวที่เศร้าเก้า
ในระหว่างทางสุนัขเที่ยวที่สองแปดเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
นี่จะเป็นเที่ยวที่เก้าเนาะ
ไอ้กระเกียมเด้อ
ทีเคเจริญ
ออกจากสนามเมืองพบกับ บ้านเมืองคำ
ห้าห้าแพ้ครับเออ
เนาะ และเที่ยวที่สามสิบตคสสองพบกับ
ผู้ใด เขา ที่ได้เขาข้อแปดเออ
น้องกระแดงพี่น้อง เออ
อ่าอาศิริเปิดประกันนี่เลยอย่าได้เปิด เขาเปิดเพลงมันไหนเขาเปิดไปที่
ไอ้ข้าวหลามเลย
เขาบอก
โอ้ย
ที่เราขายผักกะหล่ำอยู่เป็นเขาขายยังไงเขา
สะพานไม่ยิงเมืองจัดหนักอย่าให้เก็บ
คือว่าหลายปีแล้วทุกคนที่เมืองวิระบุรี
เนาะ
ผมมีไม้ให้ครับได้แบบว่าคุณอะไร
เราบ่ได้จัดอยู่ในหนองนี้เนาะแต่เก่าเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นหนองยังบ่ได้ปรับปรุงเนาะ
มันไม่อาจารย์ไม่อยู่ไป อ่าทีมงานเรามีอยู่สี่ตัวเดียว
ตกมา ในระยะ
แต่ใส่บ่ได้
ช่วง สองปีนี้เพิ่นได้ปรับปรุงใหม่เนาะปรับปรุงหนองใหม่เนาะทุกคนเนาะจะได้
อ่า
เนาะ
รอถ่าสัญญาณจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากทุกฝ่าย
อนามัยเนาะ จัด
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนาะ
แจงสถานที่เนาะเพิ่นจะมี
ทีเคเจริญ
ที่เคเจริญอยู่บนฟัง
จะมีกงไม้เนาะ
ลงไปไฟทีเคเจริญ
แข่งขันบาอยู่บนหวงเจ้า
เพิ่นปลูกกงไม้
เออหยุดไฟแล้ว
ตามแคมฝั่งหนองเนาะ
ที่ญาติเอาชัยชนะเอาอยู่ในห้องแปดในเสียนี่
แล้วก็ลง ไฟ
ห้าค่าไทยคำ
แมน
อ่า
โซลาร์เซลล์เนาะ
ถ้าผู้ใดเสีย
เพิ่นจัดแจง
ยกกัน
ห้าค่าไทยคำเลยเนาะลงไปไฟเนี่ย
จะเป็นบ่อน ย่างลิ้นเนาะทุกคน
ซื้อเบียร์มากินได้
เพิ่นให้เป็น
อ่า
ห้าค่าไทยคำ
บ่อนย่างลิ้นในยามเช้าๆเนาะทุกคน
กีฬา
ย่างลิ้นแล้วก็เกลือปลาเนาะ
ห้องเพลงน้ำเขาคนเนี่ยห้อง คนละวง
สิปลาน้องนี้จะหลายเด็ดคน
ไม่ได้หัวหน้ามีคนลบเองนี่เลย
ปลาน้องนี้หลายขนาดเนาะ
โดย
เออมันจบแน่ไปไหนนี่
ในเวลาเรา
ต่อกัน
มาย่างเลาะลิ้นแล้วซื้อหมูหันมาเกลือ มันจะมากินโอ้หลายเนาะทุกคน เดินจะอยู่เบื้องวังเนาะทุกคนร้านค้า อ่า แข่งขันจะอยู่เบื้องฝั่งเนาะทุกคนเนาะ
ห้านห้านยำเลยมาเรื่องห้านข้ายำเลย
เรือน้อย
พีเคจึงไว้พีเคจึงไว้ มาสองลำเลยลงเลยมาสองลำ เออสองลำถอย
มันจะเกินนี่จะ จะขายบังคลามแล้ว
ห้านข้าถอยลงห้านข้าถอยลง จึงไว้จึงไว้จึงไว้
เรือยังบ่เสมอทุกคน ไอ้บาทนี้เฮ็ด พีเคเจริญอยู่เบื้อง วังอาหารค่าแทงคำอยู่เบื้องฝั่ง
สู้สีสู้สี
เฮ็ดบาทนี่ ไปสิไปไป เนาะ เฮ็ด อ๋อซูซีซูซีเอา อาหารค่าแทงคำ พีเคเจริญเนาะ ยับ เอา ได้บ่สิได้บ่เนาะ สิได้บ่เนาะ เดี๋ยวดึงภาพเข้ามาก่อน โอ้มันไกลเกินบ่อยากแจ้งปานใดทุกคนเนาะ ไปไป พีเคเจริญร้านค้าแต่คำจะได้บ่ เนาะ
บ้านบึงบ้านบึงลงเรือเลยนะ บ้านบึงลงเรือเลย
ไปทุกคน
สาขาอยู่ฝั่ง บ้านบึงรวม
นี่คือบรรยากาศเนาะการแข่งเรือ
ห้านข้าแท้คำเขา
ในรอบแรกเนาะเป็นการชิงชนะเลิศเนาะทุกคนเนาะ เป็นการชิงชนะเลิศ
อยู่อยู่ข้างรวม
เอาแล้วทุกคนอ่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเกินเนาะทุกคนเนาะ มันบ่มีบนอยู่เนาะ แปลนหมดเลย แปลนหมด
สาขาบ้านบึงสาขาบ้านบึง
แปลนหมดเนาะ คงไม่บ่มีอะนะ อ่ะ
เพราะว่าพอดีทางคณะกรรมการเขา เออมีความพร้อมที่จะปล่อยเขาแล้ว จ้ะ สำหรับบ้านบึงรวม ของการสาขา อยู่ฝั่ง เออ เอาคอยไปคอยมานะพี่น้องเออครูนี่ผมธรรมดาเลย เออพอทั้งหมอผมยังกินทักยาพ่อเนาะ เออหมอที่ห้อนนี่ เอา
อ๋อ
ผมว่าแล้วก็เลิก
อาทางเมืองอยู่ตรงฟังเจ้าเออ บ้านของคำมันอยู่ทั้งเมืองฟังตอนนี้น่าจะ ลง สู่ทั้งจุดปล่อยแล้ว อ๋อ
พีเคพีเคยังออกเลย
อาแต่ว่าตอนนี้เนาะทางสองสองลำทั้งบ้านขุมคำผมครับทั้ง
พีเคยังออก
บ้านคำเมือง อ่า
เกี่ยมเลยเกี่ยมเลยแอะเกี่ยมทางแอะ
โอ้ยยังบ่เสมอเนาะทุกคนเนาะ
บ้านคำเมืองมันอยู่ทั้งฟังทั้งฟัง บ้านบุงคำมันอยู่ทั้งฟัง
อาการร้อนไหลายเนาะ
อ๋อ
ยับ
อาสลับเที่ยวนี้เนาะ ในระหว่างทาง วีเจเจริญ อ่า อ่าสำหรับพีเคเจริญมันอยู่ทั้งเบื้องวัง อ่า อ่าสำหรับทาง ท่านข้านะครับมันอยู่ทั้งเบื้องวัง ตอนนี้ท่านคณะกรรมการท่านก็จะไปว่าเอาเรือ ของเขา
อันนี้จะเป็น
อาจารย์ได้หน่อยสำหรับพีเคเนี่ย
พีเคเจริญกับ
กับแข่งคำเนี่ยว่า ให้ได้เก็บแก๊สหนึ่ง
ว่า
ผู้ใดชนะเอามากินนี่เลย
หานค้า
ได้
คันเบียร์แล้วเอา
พีเคพีเคเดิน
เอา เจ้าแดงๆอยู่เนาะ
ห้าห้าเลยครับ
เจ้า
พีเคเจริญกับหานค้าแตงคำอยู่
มาเบิ่งกันว่าผู้ใดจะชนะ
ห้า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 
ระหว่างท่านข้าแดงคำกับพีเคเจริญ
เคเจริญจะอยู่เบื้องวังเนาะทุกคนหานค้า
ทีมนี้ แต่ว่าทีมใด
แตงคำจะอยู่เบื้องฝั่งเนาะทุกคนเนาะ
ห้าห้ายังเลยไปหนึ่งห้าห้ายังเลย
เรือน้อย
พีเคจิ้วไว้พีเคจิ้วไว้ มาสองลำเลยลงเลยมาสองลำ เออสองลำถอย
มันเด็กเกินเลยจ้ะ ขายบังคลามแล้วเลย
ห้าห้าถอยลงห้าห้าถอยลง
มันแล้ว
จึงไว้จึงไว้จึงไว้
โอ้ยยังบ่เสมอทุกคน ไอ้บาทนี้เฮ็ด พีเคเจริญอยู่เบื้อง วัง หานค้าแทงคำอยู่เบื้อง
ปัจจุบันนี้คู่ที่สูสีคู่ที่สูสีพี่น้อง
ฝั่ง เฮ็ดบาทนี่ ไปสิไปไป เนาะ เฮ็ด อ๋อสูสีสูสีเอา หานค้าแทงคำ พีเคเจริญเนาะ ยับ เอา ได้บ่สิได้บ่ เนาะ สิได้บ่เนาะ เดี๋ยวดึงภาพเข้ามาก่อน โอ้มันไกลเกินบ่อยากแกล้งปานใดทุกคนเนาะ ไปไป พีเคเจริญหานค้าแทงคำจะได้บ่ เนาะ เอ็ด
บ้านลุงบ้านลุงลงเรือเลยครับ บ้านลุงลงเรือเลย
ไปทุกคน
สาขาอยู่ฝั่ง บ้านวงหลวง
นี่คือบรรยากาศเนาะการแข่งเรือ
ห้านท่าแห่ข้ามเขา
ในรอบแรกเนาะเป็นการชิงชนะเลิศเนาะทุกคนเนาะ เป็นการชิงชนะเลิศ
อยู่หลวงหลวง
เอาแล้วทุกคน นะเพราะว่าอากาศมันร้อนเกินเนาะทุกคนเนาะ บ่มีบนอยู่เนาะ แปลนหมดเด้ แปลนหมด
สาขาบ้านลุงสาขาบ้านลุง
แปลนหมดเนาะ คงไม่บ่มีอะนะ อ่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ทางคณะกรรมการเขา เออมีความพร้อมที่จะปล่อยออกแล้ว จ้ะ สำหรับบ้านลุงหลวง
ยังรับจบเยอะเลย
ของการสาธา อยู่ฝั่ง
วางแผนจบไป
เออ
ขอน้ำห้องประธานก่อน
เอาค่อยไปค่อยมานะพี่น้องเออครูนี่เป็นธรรมดาเลย
อันนี้ก็ได้
เออพอทั้งหมอผมมีเก็บสักยาพ่อเนาะ เออหมอที่ห้อนนี่
เก้าเก้ายังอีกสองเที่ยวนะจ๊ะนะ จะไปทั้งสาธาเมือง
เอา
เจ้าพบกับทางบ้าน
ตุงคำ
ผมเอาเลย
สาธาเมืองอยู่ตุงคำ
เจ้า
บ้านตุงคำมันอยู่ทางเมืองตอนนี้นะจ๊ะ
ลง สู่ทั้งจุดปล่อยแล้ว อ๋อ
พีเคพีเคยังออกไหม
มาดูว่าตอนนี้เนาะทางสองเห็นสองลำทั้งบ้านปุ่งคำพบกับทาง
พีเคยังออก
สาวเมือง
เกี่ยมเลยเกี่ยมเลยเอ๊ะเกี่ยมทางไหน
โอ้ยยังบ่เสมอเนาะทุกคนเนาะ
ยังไปเลยขึ้นเลย
บ้านบัวคำอยู่ทางฝั่ง
อากาศร้อนหลายเนาะ ยับไปมาดิ เฮ็ด องค์การสาธารณสุขจะอยู่เบื้องฝั่งเนาะ ไปแล้วคนรู้ว่าจะได้หรือว่าตามสังเกตในจะ การสาธารจะจะไปกว่าเนาะทุกคนเอาเรือจะลืม เฮ็ด ยับ ไปไปได้ โว้ ยโอ้ยมันนั่นแหละเอาเบียร์อะไร กินเบียร์อะไรโพด นี่แม่นห้านค่าแทงคำเนาะทุกคนเนาะ อากาศนอนไรกลับก่อน คน บ่รอดฮ้อนโพด นี่เป็นทีมงาน นี่แม่นทีมงานอ่า ผู้เฒ่า เอ้า อ่ะยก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  <laughs> น้องไม่เท่าเนาะ นั่นแหละกินเบียร์อะไรแล้วมันมันบ่ได้ เออมันกินเบียร์อะไร
ลง ยูทูบ ไปแล้วผู้สาวเก่าแถวนี้นะ
วะ อันนี้คืออันทีมงาน อ่าผู้เฒ่าเนาะทุกคนเนาะนั่งกินเบียร์เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศปัจจุบันเนาะ ว่า มวลชนมาเบิ่งจะบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเพราะว่า บ่แม่นงานใหญ่นะเนาะทุกคนเนาะ โอ้มื้อนี้ ตอนแรงอากาศจะร้อนหลายเนาะทุกคน เอาโอเคสำหรับคลิปนี้สิผม จบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอเค